เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลุ่มของเรากลุ่มปุ๊บปั๊บซึ่งมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวประภัสสรย่อมกระโทก สอง นายอนุสิทธิ์คิดได้ สาม นายวิชยาพงษ์แสงทองสกาว และดิฉันนางสาวพิมพิพาสุวิทัยกมลค่ะ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอบทความเรื่องเมาส์ค่ะ
เมาส์ได้ชื่อมาจากรูปร่างของตัวมันเองและสาย ซึ่งมีลักษณะคล้ายหนูและหางหนู และขณะเดียวกันการเคลื่อนที่ของชี้บนหน้าจอลักษณะคล้ายการเคลื่อนที่ของหนู
ครับ การคลิกหรือการกดเมาส์ การคลิกครั้งเดียวเป็นการใช้งานที่มากที่สุด โดยรวมทั้งการกดของปุ่มเมาส์นะครับ ชนิดปุ่มเดียวหรือหลายปุ่ม โดยหากเป็นเมาส์หลายปุ่มจะเรียกคลิกนี้ตามตำแหน่งปุ่ม เช่น คลิกซ้าย คลิกขวา ดับเบิลคลิกเป็นการคลิกปุ่มสองครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ในการเปิดข้อมูลต่างๆนะครับ การคลิกแล้วลากเป็นการกดปุ่มตามที่เราต้องกำหนดไว้ ลากไปจุดที่เราต้องการ
นะครับการทำงานของเมาส์นะครับ ภายในตัวเมาส์จะมีอุปกรณ์สำหรับตรวจจับตำแหน่งของการเคลื่อนไหวของลูกกลิ้งยาง หรืออุปกรณ์ตรวจจับการเปลี่ยนแปลง โดยเครื่องตรวจจับจะส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์ เพื่อแสดงผลของตัวชี้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะการเชื่อมต่อของเมาส์นะคะ ให้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ จะต้องมีการนำสายต่อเข้ากับช่องต่อของคอมพิวเตอร์ ซึ่งช่องสำหรับต่อเมาส์จะมีลักษณะเป็นหัวกลมขนาดใหญ่ ภายในมีขาเป็นเข็ม ต่อมามีการพัฒนาช่องต่อหัวเข็มที่เล็กลงกว่าเดิม แต่การเชื่อมต่อทั้งสองแบบนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่หลากหลายได้ จึงมีการพัฒนาเมาส์ต่อไปเรื่อยๆ เช่น เมาส์ไร้สายหรือเมาส์อากาศ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอบทความเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ